สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจในเรื่องของ Support และ Resistance กันนะครับ
BeSight ให้คุณได้มากกว่าการเทรด
เทรดกับ BeSight VIP Partner Official ของ XM วันนี้ รับ rebate เงินคืนทุกการเทรดโอนเข้าบัญชีเทรดอัตโนมัติทุกวัน แถมยังมีกิจกรรมสะสมแต้ม Loyalty ที่ทุกการเทรดสามารถสะสมแต้มแลกเป็น balance และ BeSight ยังมีแจก indicator ฟรีที่จะช่วยให้การเทรดของคุณแม่นยำมากขึ้น เทรดเดอร์ท่านไหนสนใจเป็นสมาชิกกับเราสามารถเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มเติมแน่นอน หรือจะเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่ม community ของ BeSight เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะอธิบายถึงหลักการของแนวรับแนวต้านก่อนนะครับว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเกิดจากอะไร แนวรับและแนวต้านนะครับเกิดจากพฤติกรรมของนักลงทุนในตลาดที่สะท้อนถึงจิตวิทยามวลชน แล้วก็โซนที่มีแรงซื้อหรือว่าแรงขายสูงนั่นเองนะครับซึ่งกลไกในตลาดเนี่ยอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือตลาดเนี่ยจะขับเคลื่อนด้วยแรงอุปสงค์และอุปทานนะครับทำให้ราคาเนี่ยผลักดันไปทางทิศทางต่างๆ โดยแนวรับนะครับก็คือจุดที่นักลงทุนในตลาดเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าราคาตรงนี้มันถูกแล้ว ปกติเนี่ยเราจะทำยังไงครับเวลาเจอของถูกเจอของลดราคาเราจะทำยังไง เราก็ต้องซื้อใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยทุกคนก็คิดเหมือนกันพอทุกคนเนี่ยแย่งกันซื้อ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 ปุ๊บของไม่พอขายแล้วจะเป็นไงครับราคาของเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นใช่ไหมครับตรงจุดนี้นะครับก็คือจุดที่เราเรียกว่าแนวรับนั่นเองครับคือจุดที่คนเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าราคาตรงเนี้ยมันถูกทำให้คนเข้าไปรุมซื้อราคาก็เลยปรับขึ้นนั่นเองครับส่วนแนวต้านนะครับก็คือตรงกันข้ามเลยคือหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยราคาถูกคนแห่แย่งกันซื้อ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 ขึ้นมาใช่ไหมผลักดันราคาขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดหนึ่งนะครับจุดนี้เราเริ่มมองกันแล้วนักลงทุนหลายๆคนเริ่มมองว่าเอ้ยราคาตรงนี้มันแพงเกินไปแล้วเวลาเมื่อของแพงมากๆเนี่ยเราอยากจะทำไงครับโดยปกติเราอยากจะซื้อของแพงอยู่ไหมครับก็ไม่ใช่ไหมครับผมการซื้อเนี่ยก็อาจจะลดลงนักลงทุนก็อาจจะไม่อยากซื้อและราคามันแพงและหรือว่าสำหรับใครนะครับที่มีของอยู่ในมืออยู่แล้วและราคามันสูงเนี่ยอย่างเช่นสมมติเรามีของชิ้นนึงแล้วราคาตอนนี้มันสูงมากเราอยากจะทำครับเราก็อยากจะขายใช่ไหมครับขายออกดีกว่าเก็บกำไรซึ่งคนส่วนมากในตลาดครับก็มองเหมือนกันคิดเหมือนกันเช่นกันครับผมก็คือขายขายขายพอคนแห่กันขายมากกว่าคนซื้อปุ๊บก็ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาจุดที่นักลงทุนในตลาดนะครับเห็นพ้องตรงกันว่าราคาตรงนี้มันสูงแล้วขายออกดีกว่าแล้วราคาเนี่ยกลับตัวลงมาตรงนี้เราก็จะมองว่าเป็นแนวต้านนั่นเองครับผมต่อมานะครับหลังจากที่เราทำความเข้าใจกับเรื่องของ Support และก็ Resistance ไปแล้วนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าโซนเทรดกันก่อนนะครับซึ่งแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ผมได้เรียนรู้มาอีกทีนะครับจากเทรดเดอร์ท่านหนึ่งเมื่อนานมากมาแล้วแล้วก็อยากจะเอามาแชร์ต่อเพราะว่ามันช่วยให้เราเข้าใจตลาดได้ดียิ่งขึ้นโดยเขาจะแบ่งโซนเทรดนะครับออกเป็น2ประเภทก็คือโซนแท้แล้วก็โซนไม่แท้ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการมองแนวรับแนวต้านให้แม่นยำแล้วก็มีระบบมากขึ้นนะครับโซนแท้นะครับหมายถึงโซนราคาที่เมื่อวางไปแล้วต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับโซนราคานั้นจะยังอยู่ที่เดิมเป็นโซนที่เกิดจาก price action จริงๆนะครับเช่นแนวรับแนวต้านนะครับหรือว่า demand supply zone นั่นเองครับผมอย่างตัวอย่างนี้ครับเราจะเห็นว่าโซนเนี้ยราคาตรงนี้ครับลงมาจุดตรงนี้แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับเราจะมองว่ามันคือแนวรับนะครับผมพอราคาดีดขึ้นไปเสร็จปุ๊บราคามันกลับลงมาแตะที่บริเวณแนวรับแล้วราคาก็เด้งกลับขึ้นไปอีกนะครับแตะลงมาอีกก็เด้งกลับขึ้นไปอีกตรงนี้ครับเราจะเรียกว่าโซนแนวรับนะครับผมโดยที่ผมบอกว่าโซนแนวรับที่เป็นโซนแท้นะครับมันเป็นยังไงก็คือโราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมเลย ราคามันอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ มันก็อยู่ตรงนี้ตลอดไป แต่ถึงราคาจะอยู่ที่เดิม แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะสามารถใช้งานได้ตลอดไปนะครับ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยนัยยะสำคัญของมันก็จะยิ่งลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสภาวะตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม ต่อมานะครับก็คือโซนไม่แท้หรือว่าโซนประดิษฐ์ โซนไม่แท้นะครับเป็นโซนที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยโซนก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย เช่น Trend Line MA หรือว่า Fibonacci นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างว่าทำไมโซนพวกนี้ถึงนับเป็นโซนไม่แท้ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือ Trend Line Trend Line นะครับเป็นโซนที่เราต้องใช้จุดตั้งอิงตั้งแต่ 2 จุดขึ้นไปนะครับ โดยเป็นโซนที่เป็นเส้นแนวเฉียงครับ ซึ่งเวลาผ่านไปเนี่ยโซนราคาที่ใช้งานนะครับก็จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆ ตามองศา คือเราจะไม่สามารถใช้โซนเดิมได้ครับจากตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมว่าราคาเนี่ยมันมีการยกตัวขึ้นไปแล้วก็พักตัวลงมานะครับผมเราก็จะตีตั้งแต่จุดแรกไปจุดที่2ครับเป็นจุดอ้างอิง 2 จุดเป็นเส้นยาวขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะใช้โซนเนี้ยเป็นจุดเข้าซื้อนะครับเมื่อราคาเนี่ยลงมาแตะปุ๊บเราก็จะเข้าซื้อราคาก็มีการเด้งกลับขึ้นไป แล้วพอใช้โซนนี้เสร็จปุ๊บเส้นมันเป็นเส้นเฉียงใช่ไหมครับแปลว่าราคาที่ราคาเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับผมเพราะว่าเส้นมันเป็นเส้นเฉียงใช่ไหมราคาที่เราเข้าก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆตาม trend line นะครับตรงจุดๆนี้นะครับผมก็เลยจะเรียกมันว่าเป็นโซนไม่แท้นะครับผมต่อมานะครับ moving average moving average หรือว่า MA เนี่ยจริงๆแล้วเป็น indicator ประเภทเทรนนะครับเป็น indicator ที่ใช้เพื่อดูแนวโน้มนะครับแต่ว่าถ้าคนที่เคยศึกษามาระยะหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าเราสามารถใช้มันเป็น dynamic support หรือว่า resistance ได้นะครับหรือก็คือใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้เหมือนกันนะครับโดยที่ MA เนี่ยมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตามการคำนวณของ indicator นะครับเราอาจจะใช้เป็น EMA หรือว่า SMA อย่างเงี้ยค่าก็จะต่างกันและโซนราคาก็จะต่างกันแล้วนะครับผมแล้วก็จะวิ่งไปเรื่อยๆตามราคาด้วยจุดๆนี้แหละครับเราก็เลยเรียกมันว่าเป็นโซนไม่แท้นะครับผมต่อมาก็คือ Fibonacci นะครับจริงๆแล้วเนี่ย Fibo ก็ไม่ใช่โซนเหมือนกันตามหลักแล้วไม่ใช่โซนนะครับจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้วัดระยะดังนั้นนะครับมันก็เลยจะผกผันตามราคา แต่ว่าก็มีหลายๆคนนะครับที่นิยมเอามาใช้ในการหาจุดเข้าเทรดหรือว่าหาโซนเข้าเทรดนะครับผมก็เลยเอามานับรวมด้วย อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยก็ใช้เหมือนกัน อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างฝั่ง sell เนี่ยเราตีมาเราเล่นฝั่ง sell ครับเราตีจากจุดสวิงนี้ลงมาถึงสวิงนี้นะครับแล้วแต่ระบบนะครับบางคนอาจจะใช้ 61.8 บางคนอาจจะใช้ 78.6 นะครับแต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้แถวๆ 61.8 นะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุด sell ใช่ไหมครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ 3,382 นะตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยพอเล่นจบรอบไปปุ๊บผ่านมาสวิงต่อมาเราลากจากยอดสวิงนะครับลงมาล่างสวิงของสวิงนั้น 61.8 อยู่เท่าไหร่ครับอยู่ 33.72 คนละจุดแล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าโซนราคาไม่แท้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆได้นะครับผมจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแต่การที่มันเป็นโซนประดิษฐ์นะครับไม่ได้แปลว่ามันจะใช้งานไม่ได้ มันสามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่แค่ว่าเราอาจจะใช้งานแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ต่างๆนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเทรดโดยใช้แนวรับแนวต้านที่เป็นโซนแท้หรือว่าเส้นแนวนอนกันนะครับซึ่งการเทรดโดยใช้แนวรับแนวต้านนะครับถ้าเป็นแนวรับแนวต้านในทางทฤษฎีดาวเนี่ยเราก็จะเล่นตามแนวโน้มเป็นหลักใช่ไหมครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการเทรดโดยใช้แนวรับแนวต้านตามทฤษฎีนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็น sideway นะครับในช่วงตลาด sideway ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะทำสามารถตีกรอบราคาอย่างนี้ได้นะครับเราก็สามารถเล่นตามกรอบได้เลยครับราคาลงมาแตะตรงนี้แล้วเด้งขึ้นไปเราก็จะอาจจะตีตรงนี้ไว้นะครับว่าเป็นแนวรับนะครับราคาเนี่ยเด้งขึ้นไป เสร็จปุ๊บกลับลงมาใกล้ๆบริเวณเส้นแล้วเด้งกลับขึ้นไปอีกตรงนี้นะครับเส้นข้างบนเนี่ยเราก็อาจจะตีเป็นแนวต้านก็ได้ครับแล้วก็อาจจะเล่นในกรอบพอราคาเนี่ยลงมาปุ๊บขึ้นไปแตะอีกเราก็ sell ลงมาพอราคาลงมาแตะบริเวณนี้ตรงแนวรับก่อนหน้าเราก็ buy ขึ้นไปครับลงมาแตะปุ๊บเราก็ buy กลับขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บใกล้ๆบริเวณโซนบนเราก็ sell ลงมาได้อีกครับผมลงมาแตะอีกปุ๊บก็ buy ขึ้นไปอีกอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเทรดโดยใช้แนวรับแนวต้านนะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยเป็น sideway ต่อมานะครับถ้าเป็นในฝั่งของการเล่นแบบเทรดตามเทรนนะครับผมเราก็จะเล่นแนวรับเป็นหลักนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเล่นในฝั่งที่เป็นราคาที่เป็นเทรนนะครับวิ่งเป็นเทรนอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเทรนขาขึ้นถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยเราจะเล่นฝั่ง buy หรือ sell ครับเราก็ต้องเล่นฝั่ง buy ใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะหาจุดที่เป็นจุดแนวรับอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็เข้าออเดอร์อย่างเช่นตรงนี้ราคายกขึ้นมาใช่ไหมครับลงมาแตะตรงนี้ปุ๊บเราก็จะตีเส้นตรงนี้พอราคาเนี่ยลงมาแตะเราก็ buy ขึ้นไปครับลงมาแตะอีกปุ๊บราคาเราก็ buy ขึ้นไปบริเวณนี้ครับราคาก็จะมีการขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอราคามันขึ้นมาปุ๊บเราก็ตีเส้นไว้อีก อย่างนี้นะครับเนี่ยเราสามารถตีเส้นขึ้นไปเรื่อยๆราคาไม่ลงมาแตะเราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับรอราคาขึ้นไปแล้วลงมาพักตัวอย่างตรงนี้นะครับเนี่ยราคาลงมาแตะตรงนี้แล้วเด้งขึ้นไปนะครับเราก็ตีเส้นนี้เป็นเส้นแนวรับก็ได้ครับผมแล้วราคาลงมาแตะปุ๊บเราก็ buy แตะปุ๊บ buy เนี่ยลงมาแตะปุ๊บเราก็ buy ราคาขึ้นไปอีกครับผมนี่พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บลงมาพักอีกตรงนี้ครับมีราคามีการพักตัวผมก็ตีเส้นไว้อีกเหมือนเดิมราคาลงมาแตะ buy เล่นฝั่ง buy อย่างเดียวเลยครับพอราคาขึ้นไปลงมาย่อตัวแล้วมีการดีดขึ้นไปตรงนี้เราก็ตีตรงนี้เป็นแนวรับเหมือนกันแตะแล้วก็ buy ขึ้นไปแต่ว่าสุดท้ายราคาเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็ต้องปรับตัวให้ทันเราก็แค่สำคัญคือการตั้ง SL นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้ support หรือ resistance นะครับในฝั่งขาขึ้นแต่ว่าขาลงเนี่ยก็คือทำตรงกันข้ามได้เลยครับผมก็คือเราจะหาโซนในการเล่นฝั่ง sell อย่างเดียวครับก็คือจะใช้แนวต้านอย่างเดียวจะไม่ใช้แนวรับนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือไม่มีระบบไหนที่มันสามารถทำงานได้ดีสามารถทำกำไรได้ 100% ตลอดนะครับสิ่งสำคัญคือการต้อง MM แล้วก็อย่าลืมตั้ง SL ทุกครั้งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ BeSight ในคลิปหน้านะครับ
BeSight Beyond Trading.